ปกครองในรูปแบบประชาธิปไตย การเปลี่ยนแปลงการปกครองในครั้งนี้เกิดขึ้นโดยกลุ่มคณะที่มีแนวคิดทางการเมืองสมัยใหม่ และอยากเห็นประเทศไทยมีระบบการปกครองที่ดีขึ้นในแบบตะวันตก ซึ่งกลุ่มเหล่านี้เรียกตัวเองว่าคณะราษฎร คณะราษฎรคือใคร และมารวมกลุ่มกันได้อย่างไร เราไปทำความเข้าใจกับกลุ่มคณะราษฎรกันก่อนเลยครับ คณะราษฎรหรือคณะราษฎร เป็นกลุ่มที่ทำการปฏิวัติ 2475 ที่มีอายุอยู่ระหว่างพุทธศักราช 2475 ถึง พ.ศ. 2490 การรวมกลุ่มทางการเมืองอาจกล่าวได้อย่างกว้างๆ ว่า คณะราษฎรประกอบด้วยกลุ่มคนใหญ่ๆ สองกลุ่ม คือ กลุ่มนักเรียนไทยในยุโรป และกลุ่มนายทหารที่อยู่ในเมืองไทย กลุ่มนักเรียนไทยในยุโรปได้แก่นักเรียนไทยที่เดินทางไปศึกษายังทวีปยุโรป โดยมีนักเรียนไทยประเทศฝรั่งเศสเป็นแกนนำ กลุ่มนักเรียนไทยเหล่านี้ต้องการให้เมืองไทยเจริญก้าวหน้าแบบตะวันตก และเชื่อว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตยจะทำให้บ้านเมืองก้าวหน้าได้ จึงคิดทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองนับตั้งแต่ปี พ.ศ. 2469 เป็นต้นมา กลุ่มนักเรียนไทยในยุโรปนั้นประกอบไปด้วย ปรีดี พนมยงค์ ร้อยโทแปลก คีตะสังคะ นายประยูร ภมรมนตรี เป็นต้น ส่วนกลุ่มทหาร